อัปเดตดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง สิบสอง ราศี แบบละเอียดครบทุกเรื่องการงานการเงินความรักใคร จะมีโชคลาภงานพุ่งหรือปัญหารักต้องระวังราศีเมษถึงราศีพฤษภ ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงาน เป็นคนมีความกล้าหาญกล้าตัดสินใจ และเป็นผู้ฟังที่ดีมีงานดี เข้ามาสลับสับเปลี่ยนทำให้คุณไม่เหงาหงอยเหมือนคนอื่นๆ มีโชคดีเรื่องการงาน การเงิน มีเงินหมุนเวียน รายได้เข้ามาเรื่อยๆ ถือว่าเป็นโชคดีด้านการเงินในช่วงนี้ ความรัก คนโสดเคยรู้สึกจะปลงแต่ก็ปลงไม่จริงมันยังมีเป้าหมายอยากจะได้คู่ครองอยู่สำหรับคนมีคู่แล้วแม้ดูว่าสุขสบายแต่ปัญหาก็มีเข้ามาเรื่อยๆมันยังไม่นิ่งพอ ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงาน งานเก่างานใหม่ไหลมาเทมา เป็นช่วงที่อุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมในการทำงานไม่ต้องคิดอะไรที่เป็นปัญหามันคือสิ่งท้าทายที่คุณอยากจะทำ การเงิน จะได้โชคลาภก้อนใหญ่มีเงินเข้ามาหมุนเวียน และมีเงินก้อนใหญ่ที่เป็นโชคลาภให้กับคุณ ความรัก คนโสดน่าจะได้พบตัวจริงเข้าแล้ว และมาจากที่ไกลเสียด้วยส่วนคนมีคู่แล้ว ช่วยกันทำมาหากินขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันเป็นอย่างดี